สบายดีพี่น้องสบายดีพี่น้อง FC ทุกคนเนาะ มื้อนี้ก็มาพบกับซองน้องครีมสาวลาว19คือเก่าพี่น้อง มื้อนี้พบกับบรรยากาศ ฝนตกลิ้นพี่น้องเอ้ยบรรยากาศโคตรดีหนาวๆเนาะ <laughs> เมื่อคืนนี่ฝนตกใช่ไหมเนาะ มันก็แบบบรรยากาศหนาวๆเราได้เมนูมาพี่น้อง หมากอึ ไข่ กะทิน้ำตาลพี่น้องเราสิมาเฮ็ดหมากอึบวชชี สาวครีมสิเฮ็ดเป็นอยู่บ่พี่น้องมาเบิ่งเด้อแต่ว่าให้แม่ยายเหลืองบอกนำเนาะให้แม่สาวครีมเฮ็ด แต่ว่าสิมาเฮ็ดแบบจ่อเอานี่ออกก่อนเนาะแม่เนาะหมากอึก็ซื้อมาแต่เรือนสาวจืดเรือนสาวคันนะแม่ <laughs> ไปซื้ออยู่ห้างเลยพี่น้องหมากนี่
ก็มันคือกันแหล้ว
มื้อนั้นแม่สาวครีมเฮ็ดให้กินคือว่าแซ่บแล้วสิมาลองเฮ็ดพี่น้องว่ามันสิโพงอยู่บ่นำบ่เนาะแม่มาเบิ่งสูตรสาวครีมเองพี่น้องปกติเขาเจ้าว่าให้ใส่แป้งถ้าเรามีไข่บ่หลายให้ใส่แป้งให้มันโพงใช่ไหม
อืม
แต่ว่าไข่น่ะสิพออยู่บ่ห้าหน่วยนี่พี่น้องแต่ว่าหน่วยใหญ่
พออยู่ดอก
พออยู่บ่แม่
พอ
หมากอึก็หมากบ่ใหญ่ปานใดเนาะ เดี๋ยวสิมาเจาะอันนี้ก่อนพี่น้องเนาะมาลุ้นนำกันว่ามันสิออกมาแบบใดพี่น้องหน้าตา
อ้าว
ว่าหน้าตาหมากอึสิออกมาแบบใดหมากอึบวชชีนะพี่น้อง
จอ
เนาะเราสิเจาะแบบนี้ก่อนเนาะแม่เนาะ พี่น้องเอ้ย
เออก็จอแบบนั้น
บรรยากาศหนาวแรงอยู่ลาวเนาะฝนตก แม่นบ่
อ่า จอมันมุ่นแล้ว
เออก็เจาะแบบนี้ก่อน นะพี่น้องป้าหมากอึเป็นตามันแรงไหม เดี๋ยวสิเฮ็ดให้เบิ่ง เจาะเอาในมันออกเด้พี่น้องแล้วก็เอาไข่ใส่กะทิตีไข่ใส่นำแม่เนาะ
ปิดผาเลย
พี่น้องเคยกินอยู่บ่น้อ
คือเสียงปากเลอให้เสียปะ ฮะ
อยาก
เอออยู่บ้านเกษตร
มีคนเอา <laughs> ว่าเกษตรได้ยินเอาดีบ่
อยู่ก็ได้ยิน
บ่แม่นนะโอ้ ก็จะเปิดหน้าเลย พี่น้องอยู่ไทยฝนตกอยู่บ่พี่น้องปกติซอกครีมก็
หนาวหนาวมันแน่ลมนี่พี่น้องโหแน่ลม
หนาวแฮงพี่น้องสยามหนาว
โอ้ลม
เดี๋ยวสิเจาะอันนี้ก่อนเด้อเจาะหมากอึเอาในมันออกก่อนนะพี่น้อง
แน่
แล้วมันหักอันฟ้าอันนี้นะ
โอ้ยหักเด้ ของจะมีจิกจอยเด็
<laughs> เอาไว้ อู้เลยพี่น้องอู้สีงามดีต้นตะมันนะพี่น้องเนาะฟักทอง
เรื่องอันนั้นมันเนาะ
เดี๋ยวสิเอาในมันออกก่อนเนาะ มาเบิ่งวิธีเฮ็ดของ
เด็
สครีมเนาะพี่น้องว้าหมังใน
มันเป็นถุงอยู่น้อยหนึ่งเด็
เดี๋ยวสิเจาะในมันออกก่อน ป้าเอาไปกะได้ไหมถิ่มเข้าสวน เดี๋ยวเอาในมันออกก่อน พี่น้อง เฮาเจาะหมากอึเอาในออกไปที่เรียบร้อยนะพี่น้องทางในนะ หมากอึก็สิหมากประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะได้ยินเสียงสครีมอยู่บ่พี่น้องมันลมแฮง <laughs> เฮาไปล้างน้ำให้สะอาดแล้วเนาะพี่น้องเนาะเอาในมันออกเรียบร้อย งามแฮงทางในนะคือสิมันคักเดี๋ยวสิมาตีไข่นะพี่น้องเนาะ แม่เอาแต่ไข่ขาวบ่
บ่แล้ว
ฮะ
เอามาเลย
แม่นบ่
อืม
จะเฮ็ดมื้อนั้นนะ
เออ
คิดว่าเอาแต่ไข่ขาวพี่น้อง
เอามามันสิขายขาย
เอาเบิดซั้นน่ะ เราก็บ่เคยเฮ็ดเนาะแม่ เห็นแต่เขาเจ้าเฮ็ด
อืม
แม่สาวครีมเคยเฮ็ดให้มื้อนั้นแซ่บแซ่บพี่น้องโพงคัก ใส่ไข่ห้าหน่วย ใส่กะทิหน่อยหนึ่งเนาะแม่เนาะย้านมันแหลวแรง
อืม แล้วก็บ่เป็น
หมากอึหมากนี้พี่น้องสิเอาไว้อันมื้อหน้า ป้าไข่หน่วยใหญ่ดิไข่ก็แพงอิหยังทุกอย่างอยู่ลาวน่ะแพงเบิดพี่น้องเงินขึ้น เนี่ยไข่หน่วยใหญ่
สามข้อ
ใส่สามโพงหรือสี่ไหมในหน่วยใหญ่แรง
ใส่หมดเลย
ลมแรงหนาวหนาว ตากเครื่องก็บ่แห้งดอก โอ้
ตากไว้แล้วบ่ได้
ตากแล้ว เด้อพี่น้อง
นี่
ตีบ่แม่
ตี
ถ้วยบ่ใหญ่เนาะ
อืม ตีมันแตก
โอ้
โอ้ย
นะพี่น้อง นี่ตีตีตีให้มันแตกแล้วก็ใส่กับกะทิบ่แม่
เอาน้ำตาลตีซะก่อน อืม
พี่น้อง สิเป็นตากินอยู่บ่น้อมาลุ้นกันเด้อพี่น้องเด้อ หน้าตาสิออกมาแบบใด เราว่าถ้วยน้อยเด้
น้ำตาลใส่มัน
กรอบนี่บ่ได้กินเนาะกรอบนี่เนาะ น้ำตาลใส่เบิดอยู่
โหก็บ่แหละ มันสิไปใส่หมดแต่น้ำตาลมันก็ยังสิเต็มเด้อโกนมันน่ะ
<laughs> ให้มันหวาน
แต่ใส่พอหวานมันก็พอแล้วสิไปใส่หลาย
พี่น้อง <laughs> สิรอดอยู่บ่เนี่ยทั้งลมทั้งฝน
อืม ปาดเถอะ โอ้สีเพียงคักเลย
แต่สีคือเดียวกับหมากอึเลยคล้ายๆ
พ่อหวานหลายไปตะกินเออ
ใส่กะทิอีกเนาะพี่น้อง
อ่า
<laughs> เดี๋ยวเราตีตีเนาะพี่น้อง เบิ่งเอาเด้อพี่น้องเด้อหน้าตาสิออกมาแบบใดก็นำไปเฮ็ดได้เนาะ <laughs> สูตร บ่มีสูตรแต่แซ่บ <laughs> บรรยากาศหนาวแรงพี่น้องเอ้ยไปไสบ่ได้ขี่รถก็ลมพัดยืนอยู่ก็ยังสิล้ม <laughs> แต่กินแห้งเลยไปกินไข่ได้ให้คะแนน10
เอาน้ำมาใส่ เอาน้ำมา
กะทิ
ที่บ่ใส่หลายเด้อ หยิบเกลือใส่น้ำแหน่ ซีมเบิ่งดูจางหรือเค็ม <laughs> สด
บ่ กะทิพี่น้องฟอง10,000กีบ หมากอื้อ10,000ซื้อน้ำสคันเอาเงินในลาวเราบ่เอา น้ำตาล6,000กีบพี่น้องกะทิ10,000กีบ
บ่ใส่หมดแล้วใส่หมดก็มันแล้วโพด ใส่กะทิหลายก็แล้ว
กะทิหัวกะทิเนาะ อ่ะ ใส่3บวงได้ไหม
พอ
โอ้ย
เดี๋ยวหลายๆมันก็ มันบ่แข็ง ธรรมดาเขาเอาแป้งใส่น้ำมันแข็ง ได้แล้วซะ
<laughs> ตะกินอะไรแม่ไม่สูงเด้อ ว่าเฮ็ดมื้อหน้าใส่อีกหน่อยหนึ่ง
น่ากินไหมพี่น้องนี่พอแล้วมันบ่แข็งนะ
แม่เบิ่งหน้าเด้อป้าตาแสบคือน้ำเต้าหู้ เราจะตีให้มันแตกพี่น้องให้มันแตกเข้ากับไข่เนาะ
ผักกันเลย
แล้วก็ใส่หมากอื้อแล้วก็ไปนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ เพื่อถ้าบ่มีซึ้งบ่แม่ ถ้าใส่ถ้านึ่งใส่หวดเอาพี่น้องนึ่งแบบธรรมชาติเนาะ
บ่ นึ่งใส่หัวน่ะก็ได้ เด้
จะตีให้มันแตกกับไข่ใส่กับไข่เลยแล้วก็นำไปใส่หมากอื้อพี่น้อง เนาะ
เอาหมกอื้อใส่หัวก่อนเด้อ
ว่าลมคักเลย
ตอกอันนี้ลง เอาเกลือใส่ในได้ลูกมันจางมันก็เป็นแบบมันบ่นัว
ว่าพ้นหยิบลงมาใส่อะไรพี่น้อง เอิ้นสลัดดามาโอ้อย่าแขนเลยพี่น้องเอ้ย เฮาบ่ให้มัน แล้วเนาะ เอิ้นเพิ่นมาหลินน้ำสบายดีก่อน
สวัสดี
กินบ่มื้ออื้อนี่ปีหน้ามากล้อง สบายดี
สวัสดี
<laughs> กินบ่มื้ออื้อบ่ซีนจ้ะ
นะ
อย่ามาสูนเด้อกระโตกนี่เด้พี่น้อง
แม่มาเนี่ย
เลี้ยวไปเอาหัว
หาแม่มาหรือบ่ แรงพูดแม่มา
แม่พี่น้องตาแซ่บเนาะแล้วก็ใส่มื้ออื้อนี่เนาะ
อุ้ย
กินไหม
เออ
ป้าเอาเกลือใส่ พอแล้วแม่สิเค็ม
บ่เก็บหรอ
ถิ่มถึงโทรศัพท์หนักถึงโทรศัพท์
เรียมน้ำถือเข้มน้ำถือโทรศัพท์
เอาไปใส่หน่อยได้ด่ะ
เลยพี่น้อง
อย่าพาแม่ไปยืนนั่งกูแน่
อ่ะ
ด่าจ้าทางนี้พี่น้องเอ้ย
จับดีๆได้
เดี๋ยวสิคนให้มันอันนี้ก่อน
ได้ติ่งเด้อ
อย่าติงเด้อล่มกันเทิงล่มอย่าล่มเด้อล่มนี่บ่ได้กินพวกคน
ถอกลง
บ่คนให้มันอันนี้ ไปใส่ตู้เหนียวๆน่ะแม่
ถอก
ได้บ่ ได้บ่พี่น้อง ถอกนะ
ถอกเลย
<laughs> พอดีแม่เอ้ย อันนี้คนบ่ทั่วเบิ่ง คนใหม่
อร่อยไหมดา
พอดี พอดีมันโป่งขึ้นนะแม่เนาะ
ไข่กับใส่
แซ่บ ถ้ากินตอนสุกเด้อดาเด้อ เด้อพี่น้อง พอดีมันโป่งขึ้น พอดีเลย อีแม่ว่าย้านมันหลาย
พอ
เกือบจะเห็นมันนั่น จับไปแล้วเด้อ
จับแล้วนะ มันขวมเลยกินแล้ว
เดี๋ยวพี่น้อง แล้วก็สินำไปอันนี้เนาะ
โจม
นำไปนึ่งพี่น้อง โอ้ สวยงามดีเลย
โอ้
พี่น้อง เดี๋ยวพี่น้องสินำไปนึ่งเลยเด้อนี่ อันนี้ก็ฝาอัดที่ว่าเฮาเจาะเนาะ นึ่งประมาณฮอดอยู่บ่แม่ ชั่วโมงหรือว่าชั่วโมงปลาย ถ้ามันสุกพี่น้อง ถ้ามันโป่งพู้นแหละ ถ้าไฟแฮงคุมไฟได้กะนึ่งไวเนาะพี่น้องเนาะ บ่เหิงเนาะ เฮาก็นำมากินได้ ก่อนอื่นว่าเฮาต้องไปใส่ตู้เย็นก่อนเพื่อความแซ่บเนาะ ให้มันเย็นเนาะพี่น้อง เดี๋ยวสาวครีมนึ่งก่อนเด้อ เดี๋ยวถ้าออกมา ไปมาสุกพี่น้อง หน้าตาสิออกมาแบบใดเด้อ มาเบิ่งนำกัน หู หมากอึเต็มหวดเลย สะดาก็อยากกิน <laughs> อยากอยู่บ่ เดี๋ยวสิค้างใส่ไฟเลย
ไปเอาน้ำมาเติมก่อน
พี่น้อง นี่ สำเร็จรูปพี่น้อง กะละหากระโปง มันโป่งเนาะ เดี๋ยวเฮาสิให้มันเย็นแล้วก็สิเอาไปเข้าตู้เย็นเนาะพี่น้องเนาะ ให้มันเย็นหน่อยหนึ่งก็สิเอาออกมากินได้เนาะ หน้าตาก็สิประมาณนี้เด้อพี่น้อง นี่ สุกเรียบร้อยจ้า โป่งคักอยู่เด้อพี่น้อง สิเอาเข้าตู้เย็นไว้ก่อนเนาะ พี่น้อง เอาออกจากหวดแล้ว เฮาสิให้มันเย็นจักหน่อยแล้วสิไปใส่ตู้เย็นเนาะ อย่าให้กินแสบพี่น้อง ให้มันเย็น นี่ สิประมาณนี้พี่น้อง เบิ่งวิธีแล้วเอาไปนำเฮ็ดเด้อพี่น้องเด้อ แต่แซ่บมากเลย อัดไว้ก่อน มาเบิ่งพี่น้อง อดบ่ไหวว่าสิใส่ตู้เย็นให้มันเย็น แต่เลือกที่จะกินก่อน <laughs> เลือกที่จะกินก่อนเนาะ ปกติสิแตก ทำบ่แตก สิแตกได้แม่ ปาด นี่มันแตกได้แม่
เออ ปาดนะแม่ โอ้ย
มันแตก แตกกด ถ้าจับดูหลาย ปาดได้เลย
ปาดเป็นเสี่ยง เป็นเสี่ยง เฮ็ดเป็นเสี่ยง เออ เสี่ยงหน่อยนะกว่า เฮ็ดเสี่ยงหน่อยนะลูก
พอกัน ป้าพี่น้องในตาแสบบ่พี่น้อง เดี๋ยวๆๆใส่เบิ่ง
อาจารย์มาไปเอามาใส่แล้วก็ใส่ตู้
ป๊าด
จ้าอาจารย์มาจาน
หน้าตาก็สิประมาณนี้เนาะพี่น้องไข่น้ำกะทิน้ำตาล
จานสีผ้าเด้อ
ก็เฮ็ดจักสิแซ่บหรือบ่บ่ได้ซีมบ่ได้เพียงเฮ็ดแบบกะเอานะพี่น้อง
นี่คือสิมันแต่บ่อื้อนะ
หมักอื้อสักคันพี่น้องเนี่ยปาดก็บ่งาม
โจมไว้ตัวใหญ่น่ะ
ตัวนี้เนาะ จนบ่อันนี้ว่าสิไปใส่ตู้เย็น น่ากินว่ะพี่ไข่ปกติสิแตกได้นะจับไปจับมา
จังหน่วยจังหน่วยไทยนะ
เอามาหวาน
ไปหาหนึ่ง
ไปหานมไว้
สีคือเป็นสมันอะไรนี่
สิใส่ไว้เขากินพอ มันว่าสิให้มันเย็นอดบ่ไหว
อ้าวไปกินไหมนะ ไปกินไหม
มาไหม
อ้าวมาไหมนะ
ใส่บวงนะบวงอันเดียวนี้ได้ไม่
น่าอร่อย
ด่าไปเอา
เอาอีก
ไหมจ๊ะ
บวงด่า
มาสีบเลย
น่ากินดี
ปาดเองแน่กว่า
จะสีเสียหรือบ่ได้ตากินเนาะสนะเนาะ
กินไหม
สิสีบให้พี่น้องเบิ่งไข่พี่น้อง
มันคือตีกินต่อแท้
กินว่ากินอันม่วงกวนค่ะ
อันเด วิธี ตอนจบตอนกิน ได้กินพ้ามันน่ะ
หัวมัน
เห็นละ
มันบอก
มัน มัน เอาใส่ตู้เย็นให้มันเย็นพี่น้องเดี๋ยวสิซีมให้พี่น้องเบิ่งก่อนค่ะ
เย็นก็จะเอาขาวตู้เย็น
บ่หวานปานใดแต่มันจะมันมันหมอื้อนะ
เห็ดยังหวานจ้ะ
มากินบ่ ไปล้างเหรอ มันบ่หวานปานใด ของใส่น้ำตาลมาได้อีแม่บ่ให้ใส่หลาย น้ำกะทิก็ไปใส่ในเดียวนึงน้ำกะทิ
พี่น้องนะ ชิมก่อนพี่น้อง
พอแล้ว นะ
บ่มันเนาะ บ่หวานมันบ่หวาน
ได้กินอวด FC นะ
มันแหละ
บ่หวานบ่นะ
บ่หวานนะใครเนาะ
หวาน
เป็นมันซื่อพี่น้องห้องเบิ่งน้ำตาลได้เนี่ย
มันแห้งนี่มือนะ
มามันรู้บ่เรื่อง น่ารักหน่วยเนาะ หนาเนาะ
เปลือกบางๆเนาะ
เปลือกบางนวลหนา
อันนี้เขาตู้
แซ่บบ่ได้
อันนี้กิน
อันนี้กูสีมันนะ
เอาไปกินมื้ออื่นได้ไหมเก็บดอกกระเจียว
ขอไว้เนาะ
แซ่บปะ ไปหาเก็บดอกกระเจียวนำอื่นเนาะ เดี๋ยวไปอยู่บ่
อะไรมาจิปิ้งปลาไว้ มัน เอาเพิ่งไปเด้อกี่ดอกนะ
ปลาแห้งบ่
ปลา มาแต่น้องพี่พง
แซ่บมาก ถ้าบ่อยากกินเอาไปเอาสูตรนี้ไปเฮ็ดได้อพี่น้อง น่ากินขึ้นมาทันทีแต่ว่ามัน บ่หวานคักแต่มันจะมันเนาะ ฝนตกพี่น้องเฮ็ดปวกออกจักหน่อยเนาะ
มันสิออกเดือนหนาวๆน่ะ
อ๋อบ่ค่ะมันแดดเนาะจังหน่อย แซ่บพี่น้อง
เอาใส่ตู้ด้วยล่ะ
อืม บ้าคือสีเสือสะดาเลยพี่น้อง แซ่บบ่สะดาเว้าเป็นแน่ FC วะ
แซ่บ
แซ่บแห้งบ่
สบายดี FC ยัง
แห้งบ่แซ่บนะ
แซ่บแห้ง
มื้อหน้าเฮ็ดกินอีกบ่
โดย
<laughs> นะพี่น้อง
โดย
เอาจน
หน้าตาก็สิประมาณนี้ พี่น้องเอาสูตรนี้เอาสูตรสครีมไปเฮ็ดกินได้เด้อหมากอึเนาะ พังไทยเอิ้น ฟักทอง แม่โจกคลิปให้เลยแม่ พาให้ยิงๆกินนะ
สิพามื้อให้เซาอิงก่อนพี่น้อง
คลิปนี้ก็พามาส่ำนี้เด้อพี่
คลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้เด้อพี่น้องถ้าไผมักเซาครีมก็ให้กดไลค์กดแชร์ให้เซาครีมแหน่เด้อพี่น้องเป็นกำลังใจให้เพิ่นแหน่
โอเค โดย
ให้ ติดตามช่องเพิ่นนำเด้อเซาครีมเด้อช่องน้องครีม
โดย <laughs> น้องครีมสาวลาว19โอ้บ๊ายบายเด้อพี่น้องบ๊ายบายด้า
เออ บ๊ายบายเด้อพี่น้องเด้อ
บ๊ายบาย
ผากสอบผาก FC ติดตามแม่ว่าเด้อ
ฝาก FC ติดตามให้เด้อ
ทางนอก จ้ะ นี่เด้อ
ร้องดัง ร้องดังฝากติดตามน้องดาดาในเด้อ
ติดตามน้องลาตาได้เด้อ
จับดียิ้ม
เอาไปให้อิงไป
<laughs> บ๊ายบาย